รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บุญเนี่ยมันต้องการชำระใจให้สะอาด ถ้าคุณขอมากนี่เผลอๆสกปรกอีกนะ ไอ้ขอไปให้ได้ทรัพย์ผู้อื่นเนี่ยสกปรกเลย
เละเลยฮะหลวงพ่ออ่าฮะ
ก็ขโมยชัดๆ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการถกธรรมวันนี้ผมเช่นเคยครับสำหรับในการที่ผมมาอยู่ที่วัดสวนแก้วและมาอยู่กับหลวงพ่อพระพยอม ท่านผู้ชมครับมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ ว่าวันนี้เนี่ยสังคมเนี่ยกำลังมองเรื่องบุญยังไงบุญคืออะไรกันแน่นะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยบุญเนี่ยผิดเพี้ยนกันเหลือเกินว่า มีความว่าเราจะทำบุญทั้งทีเนี่ย เราก็ต้องไปหยอดตู้แต่นี่เนี่ยในการในการทำตู้ก็จะเป็นลักษณะของตู้หนึ่งเนี่ยก็จะมีหลายหลายช่องและ แต่ละช่องเนี่ยก็จะมีขอให้รวยขอให้เกิดเป็นคนนั้นขอให้เกิดเป็นคนนี้ขอให้ได้แฟนสวย ฮะ ถ้าหยอดทีละสิบบาท อ่ะก็ได้หนึ่งร้อยบาทนะท่านผู้ชมครับนี่คือการทำบุญหรือเปล่า วันนี้ครับท่านผู้ชมครับมาอยู่กับหลวงพ่อพระพยอมผมต้องถามถามนี่หมายความว่าถามให้หมดเปลือกบุญเลยนะครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ครับ หลวงพ่อครับเริ่มต้นครับหลวงพ่อ บุญคืออะไรครับหลวงพ่อครับ
อืม ตามตามตามหลักเขาก็คือว่าเครื่องซักฟอกใจให้สะอาด
อืม
เพราะใจมนุษย์เนี่ย มันอยู่กับโลภโกรธหลง มันมีแต่อารมณ์บูดอารมณ์เน่าอารมณ์เสีย
ครับหลวงพ่อ
แต่นี้ถ้าพอมานึกถึงบุญปั๊บเนี่ยมันเหมือนกับมาซักฟอกใจ
อืม
ซักตัวงกก่อนละเช่นเช้าเนี่ยเขาทำบุญตักบาตรโบราณก็จะพูดว่าเฮ้ยแกล้งกิเลสมันซะหน่อยเว้ย
ครับหลวงพ่อ อืม
แกล้งความงก
อืม
หามาให้ได้มาแบ่ง
ครับ
อารมณ์แย่งคนนี่มันจะไม่เคยมี
อื
ใช้มือหนึ่งใส่บาตรอีกมือหนึ่งจะล้วงย่ามพระนี่
ม
มันสองอารมณ์เป็นไปไม่ได้
ครับหลวงพ่อ
มันจะมีเอกคตารมณ์ ที่ทำให้เรามีอารมณ์ ให้จิตที่คิดจะให้มันสบายกว่าไอ้จิตที่คิดจะเอาเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นจิตที่ใช้ไม่ได้
ครับหลวงพ่อ
ภาษาว่าธรรมะนี่เขาบอกจิตมันเน่ามันบูดมันเสีย ด้วยอารมณ์เพ่งเล็งทรัพย์ผู้อื่นนี้
ครับ
นั้นก็มาซักฟอกโดยการให้ โดยการปันโดยการแบ่ง พอหามาให้ได้มาแบ่งเนี่ยอารมณ์แย่งมันจะไม่ค่อยมี
อืม
ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
แย่งกินโกงกินขโมยกินปล้นกิน หลอกกินต้มกินอะไรมันเยอะจริงๆ
ครับหลวงพ่อ
ที่ว่าหากินกลายเป็นหากรรมหาเวรไป
อ่าฮะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องหาบาปไปเถอะ
ครับหลวงพ่อ
ทีนี้มาพอมาปรับฝ่ายบุญปั๊บเนี่ยมันจะซักฟอก
อืมอือฮึ
ทั้งโลภทั้งโกรธทั้งหลง
ครับ
หลงในทรัพย์ เขาเขาเขามีวิธีอย่าง
ครับหลวงพ่อ
เวลาจะทำบุญเนี่ย
อ่าฮะ
เขาบอกว่าให้โดยจิตที่มองเห็น ความไม่เที่ยง
อ่าฮะครับ
จะเป็นได้บุญสูงที่สุด
ครับ
มีอารมณ์ว่า เราจะทำบุญเนี่ยเพราะเราเห็นว่า ทรัพย์กับเรามันมีอันเป็นไปสองอย่าง
ครับ
คือมันไม่จากเราเราก็ต้องจากมัน
อืม
มันจากเราก็คือโจรปล้นไฟไหม้น้ำท่วม
อือฮึ อืม
เราจากมันก็คือฝากธนาคารใส่ตู้
อืม
ไว้เยอะแยะไว้ใต้ตรงใต้เตียง
ครับ
อามาเคยเจอครั้งหนึ่งเขาเอาเตียงมาถวาย
<chuckles> ครับหลวงพ่อ
แต่คนถวายเป็นลูกไอ้แม่กับพ่อเนี่ยเก็บไว้
อ่าฮะ
ตายไปห้าปี
ครับหลวงพ่อ
ลูกไม่รู้มาถวาย มีเงินล้านสอง
อืม
มีแหวนเพชรมีนาฬิกาโรเล็กอะไรต่ออะไรนะ
ครับ
เบ็ดเสร็จราคาสี่ล้าน
โอ้โห
ก็บอกให้ประกาศ ใครมีหัวเตียงมาถวายมีเงินติดมาบ้างโอ้ยมันมากันเต็มวัดเลย
อือฮึอือฮึ
ทั้งนึกว่าของมัน <laughs> เขาก็มากันน่าดู
<laughs> อืม ครับหลวงพ่อฮะ
ปรากฏว่ามันมีคนหนึ่ง
ครับหลวงพ่อ
เอ่อสองสองพี่น้อง
อือฮึ
ชนพี่เนี่ย มีสลิปเบิกเงิน
อืม
คนคนน้องสาวเนี่ย มีกล่องนาฬิกา
อือฮึ
ก่อนเขาฮันนีมูนกับสามี
อือฮึ
เขาไป ซื้อนาฬิกาให้พ่อเป็นของขวัญวันเกิด
อืม
แต่เขาเก็บไว้
ค่ะฮะ
เขาเอามา
อือฮึ
แล้วนี่ไอ้รันเบอร์ที่กล่องกับตัวนาฬิกาเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
เป๊ะเลย แล้วไอ้สลิปเบิกเงินพศเท่านั้นสาขานั้น
<laughs> อ่าฮะ
มันติดกับบ้านเขา
เอ้า
เป๊ะเลย
อืมอ่าฮะ
คืนให้เขาไป เขาให้เด็กที่เจอ
ครับ ครับ
คนละหมื่นละหมื่น
อือฮึ
สามคน
อือฮึครับครับ
แต่อาตมาไม่ได้เลย <laughs> แต่ว่าเราได้ชื่อเสียงได้ว่าอบรมเด็กดี
<laughs> โอ้สาธุครับอ่าฮะอ่าฮะ
เนี่ยนั้นบุญมันก็ซักฟอกใจ
อ๋อ
ถ้าเราใจไม่ดีเราต้องงกเอาเขาแล้ว
ครับหลวงพ่อฮะ
นี่ก็ยังมีทองอีกนะ
อ่าฮะ
เงินอีกนะ
อ่าฮะครับ
แต่ไม่รู้ว่าของใครแต่นี้
อือฮึอือฮึ
มันไม่ใส่อะไรมา
อ่าฮะอ่าฮะ
มันอยู่ในถุง แล้วมันมาในรถคันนั้นเนี่ย
<laughs> อือฮึ
มันรับมาหลายบ้าน
ครับหลวงพ่อ
ก็เลยเก็บมาไว้กระเดือนแล้วเนี่ย
อือฮึอือฮึ
ยังไม่มีคนมาเอาเลย
โอ้ฮะหลวงพ่อฮะ
ถ้ามาเอาก็คืนไป
อืม ครับหลวงพ่อ
ถ้าไม่เอาก็มีวิธีเดียว
อ่าฮะ
เข้ากองทุน ชุบชีวิตยามตกอับ
โอ้โหหลวงพ่อ
เวลาคนตกอับเดือดร้อนมาก็
เยี่ยมมาก
เอาอันนี้ให้เขาไป
เยี่ยมนะฮะหลวงพ่อฮะอย่างนี้ครับหลวงพ่อครับ ไอการที่เราทำบุญเนี่ยแล้วขอให้ได้ถึงเงินล้านขอให้ได้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอย่างนี้เรียกว่าทำบุญไหม
อันนี้เขาเรียก ค้าบุญไม่ใช่ทำบุญ
อือฮึ
แล้วค้ากำไรเกินควรด้วย
อือฮึ
ทำสิบยี่สิบ
อ่าฮะ
ปรารถนาเป็นล้านเป็นร้อยล้าน
ครับหลวงพ่อ
อย่างนี้เขาเรียก ค้ากำไรเกินควร ทำบุญแล้วหวังตอบแทนมากมาย
อ่าฮะ
ทำบุญเนี่ยมันต้องหวังนี่ว่า
ครับหลวงพ่อ
ให้ลดกิเลสเราลง มันต้องลดไอ้ความเน่าเฟะของจิตใจ
อืม
ที่มีอารมณ์แต่มักได้ใฝ่ได้เพ่งเล็งอยากจะได้ที่เขียนเขาเขียนว่าไงนะหน้าตู้
อืม เอาก็
มีอยู่ประโยคนึง
อ่าฮะครับ
อย่าเอ่ยชื่อวัดก็เลย
เอาดีแล้วครับหลวงพ่อ
วัดดังวันนี้วัดดัง
อ่าฮะ
รู้สึกประโยคนี้แย่ที่สุด
ครับ
ทำบุญแล้วขอให้ได้ทรัพย์ผู้อื่น
อืม
ไอ้ถูกหวยรวยเบอร์เนี่ยธรรมดา
อ่าฮะ อ่าฮะครับ
ธรรมดาเนี่ยตู้ที่ที่จะหยอดเนี่ยนะ
ครับ
มันจะมีไม่กี่อย่าง
อืม
ทั่วไปนะ
ครับ
ค่าน้ำ ค่าไฟของวัด
ค่าไฟวัดอ่าฮะ
แต่ถ้าที่วัดนี้เนี่ย จะมีต่างกว่าคนอื่น หนึ่งค่าอาหารสัตว์
<laughs>
เช่น ที่วัดนี้มีแมวมีหมาเจ็ดแปดร้อยตัว
ครับ ครับหลวงพ่อ
มีวัวสองร้อยกว่า
ครับ
นั้นคนก็มักจะไปหยอด คนที่เมตตาสัตว์
อืม
เขาจะได้ทำบุญถูกกับอารมณ์เขา
เออครับ
อารมณ์เมตตาเขาสูงเขาก็จะให้อาหารสัตว์
ครับ
แล้วที่วัดนี้จะล็อกบุญไว้สี่สี่กองทุน
อืม ครับหลวงพ่อ
กองทุนแรกกองทุนผู้สูงวัย
ครับหลวงพ่อฮะ
เพราะตอนนี้ผู้สูงวัยมากขึ้น
อืม
คนหนุ่มสาวน้อยลงอะไรเงี้ย
อืม
คนรุ่นก่อนนี้เขาไม่ได้คุมกำเนิด
ครับหลวงพ่อฮะ
ลูกเยอะเชียว
ครับหลวงพ่อ
แต่มารวมตัวกันแก่ช่วงนี้
อ่าฮะ
ก็เลยยุ่ง
อืม
ไม่พอ
ครับ
เงินเบี้ยคนชราจะไม่ค่อยพอ
<laughs> อืมครับหลวงพ่อ
สอง กองทุนธนาคารน้ำ
ครับ
เมื่อก่อนนี้น้ำไม่มีนะเนี่ยแถวนี้
อืม
ตอนนี้พอเรากั้นปิดเก็บน้ำ ที่วัดนี้จะเป็นวัดเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้
ครับหลวงพ่อ
ทำเก็บแหล่งน้ำมากที่สุด
อ่าฮะ
หมดเงินไปไม่ต่ำกว่าสามสิบล้าน
ครับหลวงพ่อ
ยี่สิบล้าน
อ่าฮะ
กับการทำแหล่งน้ำ
อ่า
เป็นสิบสิบล้านเลย
ฮะฮะ
เจาะบ่อบาดาลแก้มลิงหลุมนมครกอะไรก็แล้วแต่
อ่าฮะ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านบอกว่า น้ำคือชีวิต
อืมใช่
ขาดไฟนี่นะ
ใช่
วันสองวันเราไม่ตาย
อ่าฮะครับ
ขาดน้ำตาย
ครับหลวงพ่อ
สามกองทุนสัมมาชีพ
อือฮึ
ไว้ประกอบอาชีพกัน
อืม
วัดเนี่ยเป็นวัดที่ซื้อที่ดินมากที่สุด ซื้อไว้ทั้งหมด สี่พัน ไร่
โอ้โหครับหลวงพ่อ
เดิมวัดนี้มีที่ดินสามไร่
ครับ
เดี๋ยวนี้ซื้อได้สองร้อยเก้าสิบไร่
อือหือของหลวงพ่อ
หมดเงินไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน
<laughs>
ให้คนได้มีอาชีพเพราะว่าประเทศไทยนะมันเหลื่อมล้ำมากเรื่องมีที่ดิน
อ่า อืม ครับหลวงพ่อ
คนรวยมีเป็นแสนไร่
อ่าฮะ
คนจนนี่ไร่ครึ่งไร่ยังไม่มี
อืมถูกต้องอาจารย์ถูกต้อง
เราก็เลย กองที่สี่
ครับ
ทำบุญนี่นะ
ครับ
อย่าทำตามเทศกาล
อืม
มันต้องทำเพื่อแก้วิกฤตการณ์บ้าง
อ่าฮะครับครับ
ชุบชีวิตยามตกอับคนตกงาน
ครับ
ช่วงที่มีโควิดเนี่ย
อือฮึ
บริษัทห้างร้านปิดเยอะ
ครับหลวงพ่อ
คนก็มาที่วัด
อ๋อ
มากันแบบล้นหลามเลย
ครับครับ
บางวันเมื่อคืนนี้มาสิบแปดคน
โอ้โห อืม
รับหมด
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน
โอ้โอือฮึ
ตอนถ้าบางทีตอนนักเรียนเนี่ย โรงเรียนปิดเทอมเนี่ย
ครับ
จะตกสองพันกว่า
อ่าฮะ
ผมมาสี่ห้าร้อยคน
ครับหลวงพ่อ
เขามาขอหารายได้
อ่าฮะครับ
โรงเรียนปิดเทอมบันส่วนใหญ่เป็นเด็กชาวป่าชาวเขาชาวดอย
ครับหลวงพ่ออ่าฮะหลวงพ่อครับเมื่อกี้เนี่ยผมได้เปิดรายการว่า ผมจะถามหลวงพ่อให้เรื่องของบุญให้หมดเปลือกเลย
เอาเลย
เพราะหลวงพ่อครับ สมมตินะฮะหลวงพ่อ เราไปทำบุญอย่างที่หลวงพ่อบอกเราไปทำบุญกับเรื่องของวัว ว่าเราไปหยอดเสร็จปุ๊บตายหลวงพ่อ กับ กลับกันกับว่าเราไปทำบุญแล้วเราไปหยอดไอ้ตู้หลายๆตู้เนี่ยที่บอกว่าให้ถึงทรัพย์ผู้อื่นและตาย หลวงพ่อครับใครขึ้นสวรรค์ครับหลวงพ่อ
พวกพวกที่ว่าไปนู่นไปนี่ได้นู่นได้นี่เขาเรียกมโน ทำบุญแล้วมโนไกลก็เกิด
อ่าฮะ
มโนเยอะไป ขอนู่นขอนี่ขอนั่นอาตมานะ รำคาญคนทำบุญอยู่เรื่อง
อืม
อธิษฐานนานมันบ้า ไอเราเนี่ยไปยืนอุ้มบาตรอยู่ก็เมื่อยขา
<laughs>
ยุงก็กัดแกก็อธิษฐานอยู่นั่นแหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่จบสักที
ครับ
ท่านผู้ชม รายการของดีเมืองนนท์จะเกิดขึ้นวันที่หนึ่งเมษายน โดยมีการจัดกันอย่างเต็มที่ ให้มาทานของดีของอร่อยที่สุดของเมืองนนท์หน้านี้ก็คือมะม่วงยายกล่ำ มะม่วงอกร่องมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงน้ำดอกไม้ และก็มีมะม่วงอีกทั้งหมดประมาณสามสิบสายพันธุ์ มาถึงที่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบ หนึ่งถึงสิบมาชิมของดีถ้าไม่มาวาสนาปากไม่สูงนะ ก่อนจะทำบุญเนี่ยอย่าไปชอบหยิบถวายพระแล้วชอบพูดว่านี่ถวายส่วนตัวนะเจ้าค้าอันนี้
อืม
ท่านบอกว่าอันนี้ถวายทนุบำรุงพระศาสนานะเจ้าค้า ท่านอย่าไปใช้อีลุยชุยแฉกไม่ได้ แล้วหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า
อืม
ใครเอาเงินพระเอาเงินบุญโยมไปใช้อีลุยชุยแฉก ตายไปโยมพระบาลจะเขกหัวแตกนะ ทำบุญแล้วมโนไกลก็เกิด
อ่าฮะ
มโนเยอะไป ขอนู่นขอนี่ขอนั่นอาตมานะ รำคาญคนทำบุญอยู่เรื่อง
อืม
อธิษฐานนานมันบ้า ไอเราเนี่ยไปยืนอุ้มบาตรอยู่ก็เมื่อยขา
<laughs>
ยุงก็กัดแกก็อธิษฐานอยู่นั่นแหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่จบสักที
ครับ
โอ้พันนี้แย่มาก
อืมขอเยอะ
ขอเยอะเกินไป
ครับหลวงพ่อ
เนี่ยในพวกค้าค้ากำไรในบุญ เพราะนั่นต้องอย่าให้ขอเยอะนะ
ครับหลวงพ่อ
แล้ววัดก็อย่าใช้เทคนิคในการล่อคน ให้อย่างงู้นได้อย่างนี้ได้อย่างนั้นอะไรเงี้ย
อือฮึ
มันเป็นเรื่อง ผิดหลักผิดเกณฑ์เพราะว่าบุญเนี่ยมันต้องการชำระใจให้สะอาด ถ้าคุณขอมากนี่เผลอๆสกปรกอีกนะ ไอ้ขอไปให้ได้ทรัพย์ผู้อื่นเนี่ยสกปรกเลย
เละเลยฮะหลวงพ่ออ่าฮะ
ก็ขโมยชัดๆขโมยชัดๆปล้น
ขโมยชัดๆใช่ฮะปล้นเลยฮะอือฮึ ครับหลวงพ่อฮะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ ไม่ได้ไม่ได้
อ่าฮะ
ตาขอร้องว่าวัดต่างๆอย่าไปเขียนติดอย่างนั้นเลย มันจะสะสมนิสัยงกเงินงกทองของคนอื่นเขา มันจะกลายเป็นปล้นทรัพย์ผู้อื่นไปโดยอัตโนมัติ ไม่ปล้นด้วยมือด้วยเท้าแต่ปล้นทางใจนี่ก็เสียหายเหมือนกัน
โอ้โหหลวงพ่อ จริงๆแล้วเนี่ยนะหลวงพ่อ สิ่งที่ผมถก ทำกับหลวงพ่อในวันนี้เนี่ย มันเป็นประเด็นที่เป็นประเด็นใหญ่นะฮะหลวงพ่อมันเป็นประเด็นที่ใหญ่มากนะฮะ
ดีมากดีมาก หลวงพ่อพุทธทาสนะ
อ่าฮะ
ท่านตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่
อือฮึ
จะเป็นพระองค์เดียวในประเทศไทย
ครับ
เทศเรื่องอะไรรู้ไหม
อ่าฮะ
อย่าเมาบุญอย่าหลงบุญอย่าบ้าบุญ
อืม อืมอืมอืม
ใช่อย่างนี้เลยนะ
ใช่ฮะอ่าฮะ
เพราะว่ามันมีคนเมาบุญหลงบุญบ้าบุญนี่เยอะจริง
ครับ
โดยเฉพาะ มียาสีฟันยี่ห้อหนึ่ง
อือฮึ
เขาทำบุญให้เณรคำสมัยนั้น
อ่าฮะ
สิบเอ็ดล้าน
อืม
แล้วเณรคำก็เอาไปปูยี่ปูยำ ตอนนี้ยังติดคุกอยู่
<laughs> อ่าฮะ
แกพูดมาคำหนึ่ง
ครับ
ฉันน่ะมีแต่ศรัทธาแต่ฉันไม่มีปัญญา
อืม <laughs>
ตอนนี้พระพุทธเจ้านี่
ครับ
ตรัสประโยคหนึ่งเนี่ย คนไม่ค่อยฉุกคิดกัน
อืมฮึอืมฮึ
ทานังวิเจยะ สุขตปะสัตถัง
โอ้โห
แปลเป็นไทยว่า เราไม่สรรเสริญคนทำบุญเก่ง
ครับ
ไม่สรรเสริญคนทำบุญเยอะทำบุญมากทำบุญทีทำบุญบ่อย
อืมฮึ
แต่เราสรรเสริญคนใคร่ครวญดีแล้ว
โอ้โห
นำออกให้ ใคร่ครวญหน่อยทำวิจัยหน่อย
อ่าฮะ
ผู้ที่มาเอาของเราไปเนี่ย
ครับ
พระจริงหรือพระปลอม
อ่าฮะ
แล้วก็เอาเงินไปทำอะไร
ครับ
ขออภัยนะ
ครับ
ถ้าโยมทำบุญโง่
ครับหลวงพ่อ ครับ
ไปเจอพระบริหารเงินบุญโง่
อืม
เห็นไหมแทนที่จะเอาเงินบุญไปสร้างบารมี
ครับ
ดันไปสร้างคดี
อ่าอ่าฮะ
จนวัดเสียหายเสียชื่อ
งานนี้ประเด็นใหญ่ครับ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกว่า ทำบุญเนี่ยอย่าให้กระทบฐานะและโภคะแห่งตน ทำบุญอย่าลืมใคร่ครวญเสียก่อนแล้วค่อยออกทำ
อือฮึ
ไม่ใช่ทำตามตามเขา
ครับหลวงพ่อ
พอเขาชวนทำก็ทำตามเขา สมัยเน้นคำนี้
ฮะ
เขามีหน้าม้า
ครับหลวงพ่อ
หน้าม้าเขาจะออก เปกันเขาเรียกเกทับกันใช่ไหม
อ่าฮะ
ไอ้คนนี้ทำหมื่น
ครับ
ไอ้คนนั้นต้องทำแสนไอ้คนนู้นต้องทำล้าน
โอ
ไอ้คนหลังๆจะทำน้อยก็ทำไม่ได้
้
ไอ้นี่เขาเรียกเกทับ
เกทับอ่าฮะ อย่างนี้เนี่ยครับหลวงพ่อครับ ถ้าหลวงพ่ออ่าพูดถึงเรื่องของกล่องอะไรที่ว่าเนี่ยนะฮะ แล้วมันมีทุกวัดหลวงพ่อ
มีทุกวัดแหละแต่ว่าจะไม่มีวัดหนึ่งนะ ไปดูได้ สวนโมก
อ่าฮะครับหลวงพ่อ
สวนโมกท่านไม่ให้
ไม่มี
ท่านไม่ให้ตั้งตู้
อ่าฮะ
แต่ว่ามี ทำคนทำบัญชีคอยรับอยู่
ครับ
ไปตรงนั้น
อือฮึอือฮึ
แล้วก็มีที่เดียว
ครับหลวงพ่อ
แล้วไม่มีบอกทำนู่นทำนี่
อือฮึอือฮึ อืม
ท่านใช้คำนี้นะ อันนี้ก็ขอฝากญาติโยมที่ดูรายการนี้ ก่อนจะทำบุญเนี่ยอย่าไปชอบหยิบถวายพระแล้วชอบพูดนี่ถวายส่วนตัวนะเจ้าค้าอันนี้
อืม
ท่านบอกว่าอันนี้ถวายทนุบำรุงพระศาสนานะเจ้าค้า ท่านอย่าไปใช้อีลุยชุยแฉกไม่ได้ แล้วหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า
อืม
ใครเอาเงินพระเอาเงินบุญโยมไปใช้อีลุยชุยแฉก ตายไปโยมพระบาลจะเขกหัวแตกนะ
<chuckles> อ่าฮะครับครับ
ท่านกำกับเรื่องบุญไว้ดีมาก
ฮะ
ไปดูทำบุญสามแบบ
ครับครับ
ท่านเขียนไว้ดีมาก
อือฮึ
ทำบุญแบบอาบน้ำโคลน ทำบุญแบบอาบน้ำหอม
ครับ
ก็ทำบุญแบบอาบน้ำบริสุทธิ์
อือฮึ
ทำบุญแบบ อาบน้ำโคลนก็คือ บวชลูกบวชหลานฆ่าวัวฆ่าควาย กินเหล้าเมายา
อือฮึ
น้ำโคลน ไม่ได้ล้างให้สะอาดหรือ
ครับหลวงพ่อ
อาบน้ำหอมก็ต้องให้เขาชม
ครับ
ต้องให้เขาเชียร์ต้องขึ้นป้าย
อ่าฮะ
ส่งอะไรให้ต้องถ่ายรูปให้ทัน
ครับ ครับ
ไม่ทันโมโห
เออครับ
นี่ ทำแล้วถ้าเขาไม่ชมไม่ติดป้าย ไปทวง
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 <chuckles>
สุดท้าย อาบน้ำบริสุทธิ์
ครับ
คือทำแล้วใจบริสุทธิ์ใจสบาย
อื
ก่อนทำก็
ม
ศรัทธา
ครับ
ทำเสร็จก็ศรัทธา
อ่าฮะ
ทำแล้วก็สบายใจไม่มีมานั่งทุกข์นั่งเสียดาย
อืม เอ่อมีหลายอย่างที่พูดถึงเรื่องของการทำบุญนะหลวงพ่อ
อืม
บางทีเนี่ยอ่าญาติโยมอะทำบุญเพราะ ชอบพระเนี้ย
ใช่ ทำตามชอบ
อ่า อ่านี่ชอบพระ
ไม่ได้ทำตามเหตุผล
อ่าเนี่ยฮะหลวงพ่อ
ไม่ได้ทำเหตุผล
ครับ
มันมีประเทศที่เขาเขาเฉลี่ยว่าประเทศไหนทำบุญเก่งในโลกนี้
<chuckles>
คุณว่าประเทศอะไร
ไทยเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์
ไม่ใช่ไทยนี่อยู่ที่สิบเอ็ด
เอาสิบเอ็ดเหรออ๋อครับอาจารย์
สิบเอ็ด อันดับหนึ่งในโลกนี้คือพม่า
อืม
แต่เขาทำบุญไม่ฉลาด
ครับ
เขาไม่ทำบุญสร้างงานสร้างอาชีพคนแต่เขาสร้างเจดีย์
อ่าฮะ โอ้
แต่คนของเขาอะต้องสมสารมาหางานบ้านเรา
อ่าอ่าฮะ
ที่วัดนี้นะ
ครับพระอาจารย์
เราเน้นทำบุญสร้างงานสร้างอาชีพ
อืม
ซื้อที่เนี่ยคือสร้างงานสร้างอาชีพ
อืม
เพราะอาชีพทุกอาชีพ ต้องสร้างบนแผ่นดิน
โอ้
จะไปสร้างในน้ำบนอากาศสร้างไม่ค่อยได้
ครับครับ
ต้องสร้างบนแผ่นดิน เพราะฉะนั้นวัดเลยซื้อที่ดินได้บัดนี้
อืม
สี่พัน ไร่
สี่พันไร่
ให้คนประกอบอาชีพจะเห็นผลไม้เนี่ยเต็มวัดหมด หน้านี้ หน้ามะม่วงยายกล่ำนี่
อือฮึอือฮึ
เดี๋ยวจะต้องจัดงานวันที่หนึ่ง
ครับ
ถึงวันที่สิบ
อือฮึ
กินมะม่วงสามสิบชนิด
ครับ
ที่อร่อยอร่อยของเมืองนนท์
อือฮึอือฮึ
มียายกล่ำ น้ำดอกไม้ทองดำอกล่อง
อ่าฮะ
ที่มาแปลกแผงหน่อยก็ชื่ออะไรรู้ไหม พรามขายเมีย แล้วขายตึก
<laughs> ครับ
มันอร่อยจนต้องขายตึกซื้อมะม่วงกิน
อือฮึ
กับขายเมีย
ก็ฮะ
ไปซื้อมะม่วงกิน เขาเรียกพรามขายเมีย
<laughs> ครับ
แต่มันหวานอร่อยหอม
อ่าฮะครับหลวงพ่อ
เนื้อดีมาก
อ่าฮะ
ลูกไม่โตลูกเล็กๆแต่อร่อยไม่แพ้
ครับหลวงพ่อ อืม อ่าฮะ
อกล่อง
อืม
เนี่ยเรา เราจะเน้นทำบุญแล้วให้มัน ที่วัดมีสโลแกนว่า มาถึงวัดนี้บุญก็ได้ไส้ก็เต็ม <coughs> ตั้งแต่เช้าเนี่ย เอามานั่งแจก มะม่วงคนมาทำบุญ
อ่าฮะ
หมดไปไม่ต่ำกว่าสิบกระจาดอย่างเงี้ย
อืม
สิบกระจาดแล้วเช้าเนี่ย
เมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ
แล้วเมื่อกี้ไปไปแจก
อ่าฮะ
กระเช้า
ครับ
วันวันนึงเนี่ยต้องนั่งแจกมะม่วง
อ่าฮะ
เลยมีสโลแกนว่าบุญก็ได้ไส้ก็เต็ม
<laughs>
บางวัดนี่เขาได้ไอ้นู่นไอ้นี่แฟนคอ
อ่าฮะ
ของเราได้คืนเข้าคอเลย
โอ้ สาธุ ท่าน <laughs> ผู้ชมครับ ผมก็ หลวงพ่อได้พูดถึงเรื่องของบุญจริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นสาระสำคัญสำหรับใน ประเทศนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าเรา ไปฟุ้งเฟ้อกับเรื่องของบุญแล้วเรามองบุญความหมายของบุญว่าเป็นอย่างไรแต่หลวงพ่อได้ให้ คำนิยามซึ่งผมจะสรุปให้กับท่านผู้ชมว่าเราทำบุญเข้าถึงอะไรเข้าถึงสิ่งที่เป็นสกปรกหรือเข้าถึงสิ่งที่เป็นสะอาด วันนี้เนี่ยสุดยอดของการเข้าใจในคำว่าบุญ ว่าที่เราจะเอาเงินสักบาทและไปหยอดในตู้ ท่านมองอะไร กับตัวเอง วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมาก
ต้องบอกขอทิ้งท้ายนะ
ครับครับ
เผื่อจะลืมกัน
อ่าฮะ
ต้องทำบุญด้วยการเจริญอนิจจสัญญา
อืม
พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบบุญไว้อย่างนี้
ครับ
ทำกับเดรัจฉานสิบหกครั้ง
อ่าฮะ
ไม่เท่ากับทำมนุษย์ครั้งหนึ่ง
อืม
ทำมนุษย์ธรรมดาทั่วไป สิบหกครั้ง
อ่าฮะ
ไม่ดีเท่ากับทำกับมนุษย์ที่มีศีลธรรมสูงครั้งหนึ่ง
ครับ
ทำกับมนุษย์มีศีลธรรมสูงไม่เท่ากับทำที่กับพระที่อยู่ในธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด
ครับ
เพียงครั้งเดียว
อ่าฮะ
ได้บุญมากกว่าสิบหกครั้งที่ทำกับ ทั่วไป
อ่าฮะ
ขยับขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ทำบุญกับพระพุทธเจ้า และมีภาษาวกมานั่งด้วยสี่ทิศ
ครับ
สิบหกครั้ง ไม่เท่ากับแผ่เมตตาเพียงครั้งเดียว
อืม
ถ้าแผ่เมตตาจิตมันจะโอ้ยโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไอ้ซาดิสอำมหิตโหดร้าย มันก็จะหายไป
ครับ
สุดท้ายเลย
ครับ
แผ่เมตตาสิบหกครั้ง ไม่เท่ากับเจริญอนิจจสัญญาเพียงครั้งเดียว
อืม ครับ
อนิจจสัญญาก็คือความหมายรู้
อืม
ความไม่เที่ยง
อืม
นั้นจึงหยิบเงินขึ้นมาเนี่ย ต้องพิจารณาเจ้าเงินเลยแบงค์ร้อยแบงค์พัน เจ้าไม่จากข้าข้าก็ต้องจากเจ้า มันไม่จากเราเราก็ต้องจากมัน ถึงเอามันไหวทันเอามันมาทำเสบียงบุญ
อืมสาธุครับ
เอาไว้เจือจุนไว้ใช้ในภพหน้าชาติหน้า
ครับ
อะไรก็แล้วแต่
อ่าฮะ
เอามันเป็นเสบียง
อ๋อ
อย่าไปอะไรเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์
อ๋อครับ
แล้วเดี๋ยวเราจากมันไม่ได้ทำ
อาจารย์ โอ้จริงฮะ
คนอื่นเอาไปทำไปกินไปใช้หรอก
ครับ ครับ
เยอะนะคนที่มีเงินไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย
เดี๋ยวครับ
แล้วลูกหลานแย่งกันอะไรที่หลัง
ครับพระอาจารย์
เมื่อเร็วๆมีพระองค์หนึ่ง เก็บเงินไม่ได้ไงตั้งสิบกว่าล้าน
อืม
แย่มากเลย
อืมฮึอืมฮึ
สมองไม่เคยคิดไปสร้างโรงพยาบาลโรงเรียนนะครับ
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
ยุคนี้นะ ทำบุญสร้างโรงพยาบาลโรงเรียนกันบ้าง
อืม
เด็กเราก็จะได้ฉลาดป่วยไข้จะได้มีดูแลกัน ทั่วถึง
อืมฮึ
โบสถ์วิหารเจดีย์น่ะมันเยอะแล้ว ตอนนี้พักๆไว้บ้างก็ดี
<laughs> ท่านผู้ชมครับ สำหรับในทุกๆคำพูดทุกๆกริยาที่หลวงพ่อได้บอกกับท่านผู้ชมผมไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะคิดตามเหมือนกับผมหรือเปล่าหรือจะมีความขนลุกกับสิ่งที่พระพยอมได้พูดไอ้ที่ว่าขนลุกเนี่ยนั่นหมายความว่า ผมเข้าใจในตัวบุญผมเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังที่จะปล่อย วัตถุที่ว่าเรียกว่าเงินออกไป แล้วผมได้อะไรกับตัวที่สิ่งที่ผมนำออกไป วันนี้เนี่ยผมเข้าใจอย่างถ่องแท้กับคำว่าบุญแล้วท่านผู้ชมล่ะครับเข้าใจแล้วหรือยังวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากครับ หลวงพ่อพยอมครับสำหรับใน ข้อคิดข้อที่เป็นสติในการปฏิบัติในต่อๆไปของทุกๆวันครับ
นั้นวันวันนี้ก็ต้องขอชมคุณหน่อย เลือกคำถามมาดีมาก
อืม
ทำให้คนกระจ่างเรื่องบุญสักทีก็ดีสักที
ครับครับ
ก็เรียกว่าดีมากเลย
ครับหลวงพ่อครับครับครับถ้าอย่างนี้ ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ หมดเกลี้ยงแล้วครับเวลาแม่ <laughs> ครับกราบขอบคุณครับครับดีครับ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 ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
เจริญพร ท่านผู้ชม รายการของดีเมืองนนท์จะเกิดขึ้นวันที่หนึ่งเมษายน โดยมีการจัดกันอย่างเต็มที่ ให้มาทานของดีของอร่อยที่สุดของเมืองนนท์หน้านี้ก็คือมะม่วงยายกล่ำ มะม่วงอกร่องมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงน้ำดอกไม้ และก็มีมะม่วงอีกทั้งหมดประมาณสามสิบสายพันธุ์ มาถึงที่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบ หนึ่งถึงสิบ มาชิมของดีถ้าไม่มาวาสนาปากไม่สูงนะ